เอา เอา ดำแล้วค่ะ ดำแล้ว ดำแล้ว โอ้ย งอนอีหยังน้อ ก็สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านเลยจ้า พ่อคูณสตาร์ทเครื่องรถนะคะนี่ นะโมก็มีอาการประมาณนี้นะคะนี่ เจ้าหมูตัวแสบ อ่ะ นั่ง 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 นั่งโชว์กันเร็วๆ เดี๋ยวมีรางวัลให้เร็วๆ นั่งโชว์อีกแน่ จะนั่งให้ไหมเอ่ย นั่งให้มึงแน่ นั่งให้มึงแน่ นั่งโชว์กันอ้วน นั่งโชว์ให้เบิ่งนี่ พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว พ่อจ๋า อะพ่อจ๋า เอิ้นมึง อะพ่อจ๋า อะ ขอบคุณ สั่งให้นั่งมึง สั่งให้นั่งดูหน่อย จะฟังพ่อคูณไหม พ่อจ๋า มาแต่ไส พุ่น พุ่น สิล้วงกระเป๋าอีพ่อแล้ว พ่อบ่มีหยังให้กิน เอา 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 เล่นไปหยัง เล่นไปหยัง มาพี้ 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 อ่ะ นั่ง นั่ง กินนม กินนม นั่งโชว์ นั่งโชว์กันเร็ว เร็ว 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 เอาขนมปี๊บมาโหล โอ้ เสิร์ฟน้ำกันแต่เช้าเลย นั่น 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 เดี๋ยวเป่าน้ำมนต์ให้พ่อใหญ่คูณแหน่เด้อ อ้วน นั่น โอ้ เอา เอา งอน งอนอีหยัง งอนอีหยังพ่อ โอ้ยเบิ่งเบิ่งไงคะนี่ เอ๊ะ มันเข้าตัวเลย นั่งก่อนเร็วๆเลยนั่ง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 ให้พระคุณเบิ่งก่อนเร็วๆ คันหิวนั่งให้เบิ่งก่อน ให้พระคุณสั่งให้นั่งนั่งบ่ หิวไหมหิวไหมถ้าไม่หิวก็ไม่ต้องนั่งเด้อถ้าหิวก็นั่งลง นั่ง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  นั่งก่อนเร็วๆ นั่งนั่งนั่ง นั่งก่อนเร็วๆเร็วๆพระคุณจะสั่ง โอ้พระคุณสั่งให้นั่งนะคะนั่งได้ประมาณนี้ โอ้ยเนาะจำจำจำนี่แหละจำไว้นั่งนั่งนั่ง นั่งลงนั่งลงนั่งให้ดีนั่งให้ดี นั่งดีโอ้ยพอคุณบอกว่าฟังเลยค่ะนี่นั่งลงให้ดีเอามาเอามา จำจำจำนั่งให้ดีนั่งให้ดีโอ้ย
แค่สูงขอบคุณครับ
พอคุณฝึกบอกให้นั่งนะคะนี่
สูง
นั่งยกขาดีๆยกขาดีๆอย่านั่งแบบนั้นนะ แม่เขียวสั่งให้นั่งสั่งได้ค่ะนี่ พ่อคุณสั่งไม่ได้นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ action action ดีๆเอาขายกดีๆจำจำจำนี่แหละ จำไว้จำไว้ อย่าเป็นคนเว้ายาก นั่งโดนๆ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  พ่อคุณสั่งบ่ได้ ถ้าหิวก็จะประมาณนี้นั่งงามๆนั่งงามๆนั่งงามๆเอ้ยพ่อคุณสั่งบ่ได้เลยพูนพูน พูน นั่งดีๆนั่งดีๆอย่าเฝ้าลุกอย่าเฝ้าลุกนั่งดีๆ โอ้เก่งเก่งเก่งเชื่อฟังเชื่อฟังนั่งดีๆนั่นบ่เอาบ่เอานั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆยกขายกขานำ เก่งเก่งเก่ง นั่งโดนๆนั่งโดนๆ จังไหนเฮ็ดจังไหน เฮ็ดจังไหนเอา ทำอย่างไรทำอย่างไร ทำอย่างไรครับ เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน บ่ สอนหยังสอนวิชาหยังมันนี่ ของเรียนมันนี่สอนวิชาหยังเอาวิชาหยัง นั่น ทะเลถลายไปแล้วค่ะนักเรียน นักเรียนทะเลถลายแล้ว เข้าห้องเรียนทั้งเล่นทั้ง นี่ค่ะนี่ ทำยังไงนี่เอา บ่ต้องสอนแม่ลูกบ่ต้องบอกเอานั่งดีๆนั่งสวยๆนั่งสวยๆก่อนนั่งสวยๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆให้เป็นระเบียบเป็นระเบียบบ่เอาบ่เอาท่านี้บ่เอา นั่งดีๆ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 ไม่นั่งดีๆนั่งดีๆนี่แหละเขานั่งแบบนี้ให้นั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยว action ก่อน action ก่อน อ้าว เก่งเก่งเก่ง ทำอย่างไรครับ นั่ง action ก่อนครับ action action แล้วรอนั่งดีๆครับผม ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆบ่เอาบ่เอาท่านี่ ท่า pose pose ท่า action อ่ะนั่งนั่งไหมนั่งไหม เดี๋ยวรางวัลไปให้ ตบมือให้คนเก่งก่อนตบมือคนเก่งก่อน ตบมือให้คนเก่งก่อนครับจำไว้จำไว้ จำจำ จำไว้จำไว้คนเก่งจำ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 นั่งโดนๆนั่งดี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 ๆครับนั่งดีๆนั่งดีๆจำจำจำ เก่งเก่ง เก่งจังเลยวันนี้นักเรียนของเราเก่งจังเลยนะคะนี่ ขออีกโพสหนึ่งขออีกโพสท่าโพสหนึ่งโพสโพสโพสอีกไหมโพสอีกไหม อ้าววิชานี้วันนี้จะสอนวิชา นั่งนะคะนี่เอานั่งนั่งไหมนั่งไหมนั่งไหม เอานั่งไหมนั่งไหม action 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 ไหมก่อนเร็ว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  บ่เอาบ่เอา นานนาน อย่าดื้อบ่เอาบ่เอาบ่เอา ท่านี่บ่เอาบ่เอา เอานั่งนั่งนั่ง นั่งเป็นระเบียบเตรียมตัวเร็วเร็วเร็วเตรียมตัว นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆครับนั่งดีๆ นักเรียนของเรานั่งดีๆสวยๆ เก่งจังเลยนั่งสวยๆค่ะนั่งสวยๆนั่งสวยๆก่อนนั่งสวยๆก่อน จำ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 อย่าลืมอย่าลืม นั่งดีๆขาทางไหนลองนั่ง ขาทางไหน นักเรียนหลอกกิน <laughs> นักเรียนหลอกกินครับ บ่เอาบ่เอาบ่เอาท่านี้บ่เอาบ่เอา ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอา ท่านี้ไม่เอา อ่ะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนพักแล้ว โพสท่าใหม่ โพสท่านั่งมา นั่งไหม เออ นั่งไหม นั่งดีๆ นั่งดีๆครับ เดี๋ยววันนี้จะปิด ให้นักเรียนพักก่อน เออ นั่งงามๆ นั่งงามๆ บ่เอา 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 นั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ จะได้พักเดี๋ยวนั่งสวยๆ นั่งสวยๆ พอใจบ่ อ่ะ นั่งดีๆ บ่เอา บ่เอา นั่งดีๆ นั่งงามๆ บ่เอา บ่เอา นั่งดีๆ นั่งเป็นระเบียบก่อน นั่งเป็นระเบียบก่อน เออ เดี๋ยวจะได้พักแล้ว เออ เก่ง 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 จำไว้ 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 จำบ่ แม่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ตอนนี้ให้นักเรียนเราพักนะคะ สอนวันละไม่กี่ชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวให้นักเรียนของเราพักทานหญ้าก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า